สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผม ฝันเป็นจริง 16 ธันวา 2566 5885 นะ เต็มๆ นะครับ ก็มาดูงวดต่อไปเลยครับผม ฝันเป็นจริง 30 ธันวา 2566 08 09 03 06 02 39 38 26 68 23 นะครับผม ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเองนะครับผม ทางช่องก็เพียงมานำเสนอนะครับผม เป็นแนวทาง วันที่ 30 ธันวา 2566 ต้อนรับปีใหม่นะครับผม ขอให้งวดนี้ปังๆ ด้วยเด้อ ครับผม แค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้น ไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ หาตัวเลขมานำเสนอนะ FC ท่านไหนดูคลิปนี้ หรือชาว YouTube ดูคลิปนี้ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ 12 ล้านกันทุกคนเด้อ ทางช่องก็ไม่มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพร หลับก็ให้ได้เงินหมื่น ตื่นก็ให้ได้เงินแสน คิดปรารถนาสิ่งไหนให้สมใจทุกประการนะครับผม สวัสดีครับ